โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม TheMr.iseeyou ตอนนี้เราอยู่ในหน้าต่างเดสก์ท็อป วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาทำการอัดคลิปกับโปรแกรม Fraps เรามาแดก Fraps กัน เรามาสไลด์ Fraps ก่อนอื่นเราก็แนะนำไปแล้วนี่หว่า วิธีการใช้มันใช้ยังไง โอเค เราก็มาอัดคลิปกันเลยดีกว่า ก็มีน้องเขาบอกมาว่า พี่ทำไมมันอัดได้ไม่ถึง1นาทีอ้าวเฮีย ก็พี่อัดได้1นาทีว่ะ เกิน1นาทีว่ะจะอัดเป็นครึ่งชั่วโมงยังได้เลย แต่อัดเยอะมันกระตุกนะครับ โอเค มันอยู่ที่เครื่องเราแรงขนาดไหนด้วยเช่นกัน โอเค เราจะมาทำการอัดคลิปแล้วก็ นำไปใส่ใน Sony Vegas แล้วก็ render เป็น HD แล้วก็อัพลง YouTube นะฮะ เราก็ โอเค คลิปนี้ ยาวขนาดนั้นเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เอาเป็นว่ากด อัดเลย F9 โอเคครับ ก็ตอนนี้ เราก็รอเวลานะ เมื่อกี้ก็อยู่ที่ อะไรวะ ตีสองเจ็ดนาทีใช่ไหม เอาเป็นว่า ตีสองแปดนาที 8 นาทีกว่าก็แล้วกัน เราดูเวลายังไงวะ ดูเวลาก็แล้วกัน ว่าตอนตีสองแปดนาทีครึ่งก็แล้วกัน ดูดิมันเกิน1นาที เอา9นาทีเลย เอา เราก็ว่างๆอ่ะ ไม่มีอะไรทำ เราก็รอทำอะไรดีวะ ในระหว่างนี้เราทำอะไรดี เล่นเกม Steam เหรอ บ้าแล้ว ไม่ใช่อ่ะ ลบถังขยะ ยังไง ชัวร์ เห็นยัง8 นาทีครึ่งอะ เหลือประมาณ20วิ เราจะทำอะไรกัน เราดู intro ผมดีก่อนดีกว่า เปิดดูไม่ได้ด้วย โอ้ เป็นอะไรเนาะ อ้าว โอเค รับรองว่าเราจะได้สอนกันอย่างแน่นอนครับ วิธีทำอย่างนี้ว่าทำยังไง แต่ก่อนอื่นเรามา แจ้งแถลงไขเกี่ยวกับการอัดคลิปก่อนกับโปรแกรมแฟบนะฮะ เอาเป็นว่าเอา2นาที เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ครบ2นาทีแล้วเราก็หยุดคลิป อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกว่าผมจะเก็บไว้ในไดอีฮะ อยู่ในไดอี ได้ E เนี่ย
9โอเคครับ ก็ตอนนี้ เราก็รอเวลานะ เมื่อกี้ก็อยู่ที่ อะไรวะ ตีสองเจ็ดนาทีใช่ไหม เอาเป็นว่าตีสองแปดนาที8 นาทีกว่าก็แล้วกัน เราดูเวลายังไงวะ
โอเค คลิปเราก็อัดได้นะ ตามปกติ
ดูเวลาก็แล้วกันว่าตอนตีสองแปดนาทีครึ่งก็แล้วกัน
เห็นยังฮะ ก็
ดูดิมันเกิน 1 นาทีเอา9
เวลาทั้งหมดโดยรวม
นาทีเลย ครบ
ก็1 นาทีกว่านะ คือมันเกิน1 นาที แต่ที่น้องบอกคือไม่ถึง1 นาทีอะ มันเป็นเพราะเกมหรือเปล่า เกมบางเกมมันก็อัดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ มันจะเด้งในช่วงวาร์ปอะฮะ เป็นเฉพาะบางเกมเท่านั้นนะ โอเค ไม่เป็นทุกเกม เอาเป็นว่าก่อนอื่น เฮ้ย ไม่ใช่ก่อนอื่นนี่ หลังจากนี้เราจะไปทำอะไร ไปที่ Sony Vegas ฮะ ปรับหน้าจออีก โอเค โอเคฮะ อุ้ย รู้สึกว่ามันเกะกะเนาะ ตัวเลขเนี่ย เกะกะ ปิดซะ โอเคฮะ อ้าว อัปเดตอีก ปิด เราไม่สนใจ ก่อนอื่น อ่ะ เรา intro เข้าไปใส่เลย intro นี้เราทำไว้แล้ว แล้วเราก็ render ไว้แล้วด้วย ฮะ เยี่ยม ปาบ ลดเสียงลงมาหน่อยนึง หรือเปล่า หรือไม่ต้องลดก็ได้ฮะ โอเค มันก็มี เฮ้ย สำหรับบางคนนะ ที่จะสร้างใหม่ สร้างอะไรวะ เดี๋ยวดิ สำหรับคนที่ new project เราไม่ต้อง new นะ เรามา composite เนี่ยฮะ เราสามารถแก้ได้ เราเลือกขนาดเป็น SD ฮะ SD จะเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณเลยฮะ คือคุณเลือกที่ SD ก็ได้นะฮะ ผมไม่มีขนาดที่แนะนำนะ ไม่มีสูตรที่ตายตัวเหมือน คนอื่นเขามีสูตรอะไรไม่รู้ช่างฮะ คือเราจะเลือก SD ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น PAL DV Widescreen อันนี้ก็เป็น SD เหมือนกันนะ เนี่ย SD เหมือนกัน SD เหมือนกันฮะ เรามาดูที่ frame rate อะมันต่างที่ frame rate อะความคมชัดอะไรมันต่างอยู่ที่ตรงนี้ฮะ โอเค ไม่ต้องบอกมากตรงนี้ คือเรามาแค่ basic คือน้องเขาคาใจว่ายังไงยังไงอะเราก็มาทำให้ยังไงยังไงอะโอเค แล้วก็จากนั้นเราก็มาทำการ ภาพ คลิปลงมาต่อ แล้วเรามาดัดกันสักหน่อยฮะ ดัด พอถึงจุดนี้มันมืดแล้วก็เสียงเราก็ค่อยๆลดจางหายลง ตรงนี้ด้วยค่อยๆขึ้นสว่างขึ้นเล็กน้อย โอเค จะสังเกตเห็นไอ้เจ้าสีเนี่ยมันติดอยู่นะ โอเค เอ้ย เลื่อน ชิบหาย ปรับ เราจะเลื่อนครอบแบบนี้ก็ได้ หรือว่าปิดไปเลยก็ได้ฮะ โอเค จากนั้นเราก็ render นะ render ส่วนใหญ่เขาจะ render เป็นอะไรกันอันนี้คำถามถามมาด้วย render นะ WMV ฮะ WMV เราไม่จำเป็นต้อง render ขนาดใหญ่มากนะ คือให้พอเหมาะพอดีก็ขนาดเนี้ย คือกึ่งกลางและตั้งแต่ SD เนี่ยคือมันกึ่งกลางดีฮะ คือ6เมกเนี่ยคือง่ายสุดขนาดเล็กพอเหมาะ เหมาะกับการอัพ โอเคป่ะ เราก็เลือกขนาดนี้ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อไปเลย อ้าว ทดสอบ อ้าว กูไม่ได้เลือกที่ไว้เลย เอาเป็นว่าเดสก์ท็อปก็แล้วกันนะ แล้วก็ render โอเค โน้ตบุ๊กผมมันอาจจะช้าไปหน่อยนะฮะ สำหรับการ render คลิป ในเวลา 2 นาทีเนี่ย ช้าแน่ๆ เห็นยังครับ โน้ตบุ๊กมัน คลิป 2 นาที มึงดูดิ render ตั้ง 7 กว่า โอเค โอเคครับ ไหนๆมันก็นานแล้ว ตรงส่วนนี้ผมขอตัดไปก่อนนะฮะ ในช่วง render ก็ปล่อยให้มันจนเสร็จนี่แหละ โอเคป่ะ ก็ยังไงเราก็ ให้มันเสร็จนั่นแหละ เนาะ แล้วก็ ขอหยุดไว้ก่อนก็แล้วกัน โอเคครับ หลังจากที่เรา render คลิปเสร็จก็เป็น SD เลยนะครับ โอเค เรามาดูขนาดกันว่ามันเหลือขนาด 25 เมกฮะ โอเค จากขนาดเก่ามันขนาดเท่าไหร่ เอ่ย ขนาดเก่ามันอยู่ไหนวะ นี่หรือเปล่า ฮะ 1 นาทีกว่า 1 กิก ดูดิ 1 นาทีกว่า 1 กิกอะ เราย่อขนาดยังเหลือ 25 เมก ฮะ โอเค เราก็มาดูทดสอบคุณภาพก่อน 9 โอเคครับ ก็ โอเคครับ ความคมชัดก็ชัดอยู่นะฮะ ฮะ จากนั้นเราก็นำมาอัปโหลด ขึ้นบนเว็บ YouTube เลย แล้วเราก็มารอดูกัน ตอนนี้ผมก็อัพไป เหลือเวลา 5 นาทีนะ คืออินเทอร์เน็ตผมมันก็ช้าใช้ได้อยู่นะ สำหรับ การอัปโหลด ส่วนผมก็ตั้งเวลาไว้ได้นะครับ เนื่องจากเป็น partner ส่วนแท็กผมยังเป็นแท็กเป็นโยกังอยู่เลย ต้องลบออกให้หมดนะฮะ คือยังไงอะ ปาบ ไม่เกี่ยวอะไรโยกังนะ คือการทดสอบนะ เราก็ลบสิ่งที่ต้องการออกประมาณนั้น ก็ลบออกแบบเนี้ย มาเลยเรา เกมก็เหลือแต่ชื่อผมอะ ก็เหลือเท่านี้ แล้วเรามารอดูกันตอนอัด คลิปไม่ใช่ แล้วเราจะดูกันตอนที่อัพคลิปเสร็จนะ ว่ามันจะเป็น SD หรือเปล่านะ โอเคครับ นั้นเราพักคลิปไว้แป๊บนึงนะครับแล้วเจอกันอีกทีก็แล้วกัน โอเคครับ เราก็มาต่อกัน หลังจากอัพคลิปเสร็จ โอเค แม่งเลย ลิ้นพันกันนะฮะ หลังจากอัพคลิปเสร็จนะ เราก็ไปดูคลิปกันว่ามันเป็น SD หรือเปล่า ไหนๆน้องเขาก็ถามกันมาแล้ว เราก็ จัดให้ดูกันหน่อยฮะ โอเค เบาเสียงหน่อย เดี๋ยวมันจะดังฮะ โอเค ฮะ สามารถตั้งได้ครับ ดู SD อ่ะ ความคมชัดก็ อ้าว แหลกเลยฮะ อยู่ในช่วงปรับนะฮะ อยู่ในช่วงปรับความคมชัด โอเค สามารถโหลดได้ด้วย มาบ คุณภาพ SD อ้าว หายไปไหนแล้ว คลิปไม่วิ่งเลยฮะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตผมช้าเกินไปหรือเปล่า ไม่ช้าเกินไปช้ามากแหละ ถึงขั้นผมต้องหยุดคลิปขนาด 25 เมกในการอัพ YouTube ผมยังหยุดคลิปเลยเนื่องจากอินเทอร์เน็ต มันมีความเร็วซึ่ง Amazing Made in Thailand ถึงขั้นจะอยู่ในกทม.ก็ตามทีนะฮะ แต่หากดูดกันหลายๆห้องโหลดบิตกันมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าซึ้งใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าคลิปผมมันก็เป็น SD นะ แต่ว่าผมปรับดู SD ไม่ได้เนื่องจากอินเทอร์เน็ตมันช้าตอนนี้ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนกับผม TheMr.iseeyou บ๊ายบายฮะผม